สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะฮะผมก็ วันปีใหม่ไทยเนาะยังไงก็ผมขออวยพร FC ทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะฮะก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็ ขอให้ทุเรียนปลูกทุเรียนสำเร็จกันทุกท่านแล้วก็ปลูกได้กินลูกกันตลอดนะฮะอันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆในวันนี้นะฮะก็ก่อนไปเล่นน้ำ <laughs> ก็อันนี้พอดีเม็ดผมมันจะเริ่มแห้งแล้วก็จะมาทำไว้ก่อน อันนี้ผมจะมาแนะนำการเลือกเม็ดพันธุ์เพื่อที่จะมาเตรียมทำต้นพันธุ์ไว้เสียบยอดเป็นต้นตอเสียบยอดพันธุ์ดีก็ผมจะแนะนำให้เลือกตัวพวกพันธุ์ เป็นเม็ดคล้ายๆเชิงทุเรียนป่าที่แข็งแรงพวกพวงมณีพวกชะนีฮะ แล้วก็ผมจะมีเทคนิคในการที่จะเอามา ติ่มเลี้ยงในถุงเพื่อที่จะให้มันงอกรากอย่างนี้ได้เร็วงอกเป็นต้นอย่างนี้ได้เร็วฮะ เราก็จะช่วยเขานิดนึงแล้วเวลาเราลงถุงอ่ะมันก็จะไวขึ้นการเน่ามันก็การเสียหายมันก็จะน้อยหน่อยส่วนหนึ่งก็ได้เม็ดพันธุ์มาเนี่ยเราก็จะมาปอกเปลือก เม็ดพันธุ์ที่แนะนำก็คือถ้าเรากินแล้วก็อย่าเอาเก็บเม็ดไว้นานก็ประมาณสัก 2-3 วันไม่เดี๋ยวมันจะฝ่อพอฝ่อแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อย คือไงมันจะแห้งแล้วมันจะไม่ค่อย งอกเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์การงอกมันจะน้อยแต่ถ้าเรามาช่วยอย่างเงี้ย เรากินแล้วเอาเม็ดมาวันหรือ2 วันหรือกินแล้วก็ทำได้เลยฮะ มาปอกอย่างนี้เลย ปอกเปลือกออก แต่พยายามปอกอย่าให้มันโดน เนื้อในนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นเชื้อราง่ายนะฮะ ปอกแล้วก็จะมีส่วนตรงเนี้ยส่วนที่หัวเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่จะเป็นต้นหรือว่าจะเป็นรากชุดแรกที่ออกมาคือรากแก้วแล้วเดี๋ยวเขาจะไปออกสร้างรากกระจายราก คือถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยเวลาเราแช่น้ำเนี่ยมันเวลาใช้ มันจะดันออกมาเนี่ยมันใช้เวลาแล้วตรงนี้มันจะเน่าก่อนมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกน้อย แต่ถ้าเราอย่างเงี้ยเราแช่น้ำเนี่ยตรงเนี้ยมันจะออกได้เร็ว เปอร์เซ็นต์การเน่าของเม็ดก็จะน้อยแล้วก็จะได้ลูกก็จะได้ต้นที่ คือส่วนใหญ่จะเพาะอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้ดีที่ผมทำนะ เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยตรงเนี้ยส่วนเนี้ยเดี๋ยวมันจะยืดออกมาแล้วก็จะเอาไปจุ่มแช่น้ำ พาเบลอๆเนี่ย ส่วนเนี้ยส่วนกลางเนี่ยมันก็จะ เดี๋ยวมันจะงอกออกมามันก็จะเนี่ย สมมติเราทำแล้วเนี่ยเราไปแช่น้ำไว้คืนเนี่ยมันก็จะออกอยู่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นต้นนะเวลาแช่น้ำเราก็จุ่มหัวอย่างเงี้ยแช่ จุ่มหัวอย่างเงี้ยแช่ เนี่ยฮะผมจะให้ดู เนี่ยผมจะแช่น้ำก็ไม่ต้องท่วมน้ำก็อยู่พอประมาณเนี่ย มันก็จะออกอย่างนี้มันจะเริ่มออกมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะยาวขึ้นอย่างนี้ก็ประมาณ3 คืน 4 คืนแต่จริงๆ2 คืน 3 คืนก็เริ่มออกมาอย่างนี้แล้วพอเริ่มออกมาประมาณเนี้ย3 คืน 4 คืนแล้วก็เอาไปลงดินอย่างเงี้ยฮะสมมติเอาลงดินได้เลย ออกมาแล้วเนี่ยอันนี้เป็นตัวจันสองที่ผมกินแล้วก็เตรียมถุงอย่างนี้ไว้ แล้วก็ลงดิน ลงตรงกลางเลยฮะเสียบลงไปเลยนี่ฮะก็เสียบแค่นี้พอให้ก็โผล่ขึ้นมาครึ่งเม็ดอย่างเงี้ยฮะเหมือนเราช่วยเขาเราก็หลังจากเนี้ยเราก็ไปไว้ในที่ร่ม เราก็รดน้ำทุกวันนะฮะรดน้ำให้มันชุ่มชื้นทุกวัน เดี๋ยวเขาก็จะงอกเป็นต้นแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเวลาผมอยากที่ผมทำถุงเล็กๆเนี่ยเวลาเราเสียบเนี่ยผมจะเสียบเป็นต้นต้นเดียวเลย เสียบยอดต้นเดียวแล้วเอาใส่ในถุงช้ำมันจะง่าย ถุง 4-5 ต้นเนี่ยมันจะใส่ง่ายแต่ถ้าเสียบเป็น เราเอามาไว้อย่างเงี้ยสมมุติถ้าเป็นเขาทำขายนะเขาจะไว้อย่างเงี้ยหลายเม็ด ไว้หลายเม็ดอย่างงี้นะสมมตินะเขาทำขายเขาจะไว้เงี้ยให้เต็มถุงเลย แล้วเวลาเขาเอาไปเสียบเนี่ย เขาจะไป ยังไงมันจะได้ต้นมาเป็นกอเลยนะเวลาเสียบเขาจะเสียบในถุงเงี้ย แล้วเวลาไปเข้าเขาจะมีโรงบ่มเขาเนาะเข้าเขาจะได้ดีแต่เราจะทำแบบบ้านๆทำใช้เองเพื่อที่จะลดต้นทุนเนี่ยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราใช้ถุงไม่ได้ไปทำโรงเนี่ย มันจะไม่ค่อยสะดวกการติดมันจะไม่ค่อยดีเพราะว่าเวลา ทำอย่างเงี้ยกิ่งข้างๆมันจะไปโดนริมถุงมันจะเกิดเชื้อราง่ายแต่ถ้าทำเป็นต้นเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะติดง่ายกว่า ประมาณนี้ครับมันก็จะออกอยู่ประมาณนี้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะการทำแบบเนี้ยถามว่าเปอร์เซ็นต์การติดอ่ะมันก็ได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าบางครั้งผมเคยทำปีที่แล้วทำไป200ต้นได้50ต้นทำอีกรอบ50ต้นได้2ต้นแต่รอบนั้นได้ติดดีมีอยู่รอบนึงทำแค่20กว่าต้นก็ติดเกือบหมดมันก็แล้วแต่แล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่ การทำแผลให้มันเนียนไม่ให้มันเป็นเชื้อราง่ายอันเนี้ย มันอยู่ที่ฝีมือจริงๆแต่คนที่เขาทำส่วนใหญ่เขาจะฝีมือเขาจะเสียบขายนะเขาทำเขาอยู่แล้วตรงนั้นพวกนั้นเขาจะทำเก่ง ถ้าเราทำแบบใช้เองต้นสองต้นหรือทดลองหรือเรียนรู้เนี่ยผมว่าแนะนำโอเคทำได้หรือว่าจะเรียนรู้เป็นอาชีพเนี่ยเราก็ค่อยๆเสียบแล้วพัฒนาฝีมือได้แต่ถ้าจะปลูกเป็นแปลงใหญ่แล้วมานั่งทำอย่างเงี้ยเสียเวลา การติดจะน้อยผมว่ายังไงก็ซื้อเขามันก็โอเค ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราจะทำเป็นเชิงพาณิชย์แต่ถ้าอยากทำไว้สมมติเราปลูกไปแล้วอยากทำไว้เพื่อที่จะแซมต้นที่มันตายอะไรเงี้ยเราทดลองทำได้เรียนรู้ได้ผมว่าก็เป็นประสบการณ์ของเราส่วนหนึ่งยังไงก็ฝากเพื่อนด้วยครับอันนี้เป็นหนึ่งคลิปนะครับคลิปเตรียมเม็ดพันธุ์เพื่อที่เอาไว้เสียบแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ลงการเสียบยอดพันธุ์ดีการเปลี่ยนยอดพันธุ์ดี ให้อีกฮะก็ยังไงก็เพื่อนๆฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ปลูกทุเรียนไปพร้อมกันครับยังไงก็จะได้ช่วยๆกันเราคนไทย ลดต้นทุนทำยังไงได้ก็คือยังไงคืออยากช่วยกันให้มันทุเรียนเรามัน การปลูกทุเรียนมันโอเคแล้วมันเดินไปในทางที่สามารถที่จะปลูกแล้วได้ลูกกินไม่ใช่ว่าปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายกันอย่างที่เราเป็นมาเพราะว่า ยังไงมันเสียเวลาเนาะแล้วก็ต้นทุนในการปลูกมันก็เยอะอยู่ ส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับครับผมสวัสดีครับ